ร้อนนี้ไม่มีอับชื้นแน่นอนด้วย หก วิธีที่จะคืนความมั่นใจให้จุดซ่อนเร้นของสาวๆ มาฝากกันค่ะ หนึ่ง ล้างทำความสะอาดและซับเบาๆ ให้แห้งสนิท สอง ใส่ชั้นในที่สามารถระบายอากาศได้ดี ไม่แน่นหรือรัดตึงจนเกินไป สาม ไม่สวนล้างช่องคลอดเพราะจะทำให้ช่องคลอดเราเสียสมดุล และเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย สี่ ระหว่างช่วงที่มีประจำเดือนควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะจะช่วยป้องกันการสะสมของเชื้อโรค และลดกลิ่นอับได้ค่ะ ห้า ใช้โปรไบโอติก สอง สายพันธุ์ สูตรเฉพาะเพื่อจุดซ่อนเร้น ซึ่งจะช่วยป้องกันและรักษาเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อทริโคโมแนส รวมไปถึงยังลดโอกาสการติดเชื้อซ้ำๆ อย่างเช่นตกขาว อาการคัน และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ หก ล้างจุดซ่อนเร้นด้วยโปรไบโอติก สูตรอ่อนโยนและเป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง เพื่อช่วยปรับสมดุล มั่นใจไร้กลิ่น ลดอาการคันด้วยค่ะ และทั้ง หก วิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่ช่วยคืนความมั่นใจให้กับผู้หญิง รวมไปถึงยังช่วยป้องกันและก็รักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะกับผู้หญิงด้วยค่ะ
Mega We Care.